นะครับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นะเดี๋ยววันนี้มาเปิดพัสดุกันแต่ว่าเดี๋ยวโปรโมทนิดสำหรับคืนนี้นะ นะฮะเก็บมานานละหลายวันละนะครับก็จะแกะ เช็คแกะรีวิวกันสำหรับสองนี้นะฮะคือ แบทเทค แบทแมนนะครับแล้วก็ The Joker นะสองสองกล่องนี้นะ นะฮะมาดูเราดูกันนะครับก็วิวน้อย <laughs> ทำกันแต่อยากแกะ นะ ดูแต่ดูแล้วน่าจะไม่มีการ์ดแบบ นะดูแล้วไม่มี นะฮะมาดูกันนะว่าแตกต่างไงกับที่ผ่านมานะครับสำหรับลายของ Spin Master Batman นะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะจะเปิดพัสดุ นะอันนี้ซื้อมาจากคุณเชนนะฮะเชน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 ซื้อกันบ่อยบ่อยละ นะก็เป็นงานเก่านะงานเก่างานหนึ่ง น่าจะเป็นยุค เก้าสิบ เลยจากการ์ตูนดิสนีย์นะฮะมาดูกันว่าคืออะไร นะครับ จุวิงอ่า คืองานเนี้ยเดอะต้นฮีโร่เขา ตอนนั้นเขาพี่ก็เห็นคนลงครั้งหนึ่งละแต่ว่าเดอะต้นฮีโร่นะ Channel เนี่ยเขา ทั้งต้นเนี่ยเขาจองพี่ก็เลยอ่ะโอเคทั้งต้นเอาไปคราวนี้เห็นคุณเชนมาขายอีกรอบหนึ่งพี่ก็จัดโดยไร้คู่แข่งนะฮะ ราคาไม่กี่ร้อยหรอก จำไม่ได้ <laughs> น่าจะสามร้อยห้าสิบถ้าจำไม่ผิด เอ้ย ทะลุลงไปลึกเลย เสียว ไม่โดนไม่โดน <laughs> ตึ๊บ เทปนี้เหนียว คุยกับน้องต้นนะเดี๋ยวต้นฮีโร่แล้วเขาบอกว่า <laughs> พี่ พี่ฟานเอาเก็บไปในกล่องอย่าแกะมาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเพราะอะไร นะครับโอเคก็คงเก็บไว้เพราะอยากอยาก คือสมัยที่การ์ตูนเรื่องนี้ออกขายมันไม่มีของพวกนี้เข้ามาขายนะ ผ่านไปตั้งหลายสิบปีเพิ่งจะโผล่เข้ามา นะฮะ งอนิดๆหน่อยๆมาดูกัน นะครับเป็นงานของ น่าจะเป็นแมทเทล นะครับ เอาละ เรียบร้อยมี โอ้ดูสวยมากอะนะครับแมทเทลไหม อ่า แต่ว่าเป็นงานที่เข้าไปขายในญี่ปุ่น Mattel Mattel นะฮะ ช่วงนั้นดิสนีย์ ลิขสิทธิ์ของงานดิสนีย์จะอยู่กับ Mattel ปัจจุบันนี้ยังอยู่ป่ะไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่านอกกล่องเนี่ย ในแพ็กเกจเนี่ยดูดีมาก ดูดีมากๆนะฮะ สำหรับ Hercules นะครับ ไอ้นี่ชื่อ Nexus หรือเปล่า ที่เป็นไอ้ อะไรวะเขาเรียกตัวอะไร <laughs> ที่เป็นครึ่งคนครึ่งม้าเนี่ย นะ แล้วก็นี่เป็น Hercules แหมคอยาวซะเหลือเกิน มีกล้ามมีผ้าคลุมนะ ซึ่งคือน้องต้น เขาบอกว่ามันหลุดนะ ตอนที่เขาแกะ แล้วแล้วก็แขนเขินหักอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พี่ก็เออเออโอเค งั้นพี่ก็คงไว้อย่างเงี้ยในแพ็คแบบนี้แหละ นะฮะ มีโล่ มีดาบ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่ เขาใส่เยอะที่สุดนะ นะฮะ ในเรื่อง Hercules นะครับ ก็เขายังมีเหลืออยู่อีก สอง สาม สาม สี่แบบ ก็ดูก่อนนะฮะ อาจจะซื้อก็ได้ ถ้ายังอยู่นะ ยังไม่ได้เข้าไปดู แต่ยังได้ตัวนี้มาเก็บไว้นะ มันทำอะไรได้มั่งมาดูกัน นะครับ Disney Hercules นะครับ มี เรื่องของการ บิดเอวนะฮะ ดูนะ บิดเอว What action action นะครับ มีกลไกอะไรเล็กน้อยๆ ซึ่ง action figure ยุคเก่าจะมี นะ มาดูลายกัน ในลายกัน ไอ้ไซคลอปตัวนี้เขาขายก่อน พี่ก็ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ เออ ไซคลอปสิ พี่ก็ เอ้ย พี่ไม่มีเฮอร์คิวลิสนะ พี่ก็เลย คนอื่นเขาจองไปแล้ว นะครับ ที่เขามีมีตัวนี้ที่เหลืออยู่นะ ไม่รู้ยังอยู่ไหมนะฮะ ตัวนี้ก็ขายไปแล้ว ตัวนี้มีหัวไฮดราก็จะเอา แล้วก็ตัวนี้ก็มีนะ เห็นเขาขายอยู่ นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย นะครับ สำหรับ ซีอุสนะ ตัวนี้พี่ซื้อมาแล้ว แต่ฮาเดสไม่มี พี่อยากได้ เจ้าตัวร้ายเนี่ยนะฮาเดสนะไม่มีนะฮะ มียิงอะไรได้ ฮาเดสนะครับ มีอะไรอีกตัวนี้ด้วยคลาสสิกเวอร์ชันหนึ่งมีม้าด้วยเปกาซัสใช่ไหม แล้วก็มี โอ้ มีเป็น playset นะครับ Nexus ใช่ไหม โอ้ ไฮดรา สำหรับแพ็คเดี่ยวก็ มีไม่กี่แบบอย่างเงี้ยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แต่อยากได้ตัวนี้นะ เรียกว่าเป็นตัวร้ายหลักเลย ก็คือเจ้า ฮาเดส นะครับ เออ มีแพ็คนี้ด้วยนะฮะ ที่เขาขายอยู่ นะ มีเจ้าสมุนฮาเดสสองตัว แล้วก็มีอาจารย์ของเฮอร์คิวลิส นะครับ ชื่อว่าแพนหรือเปล่า แพน แพน นะครับ ก็เป็นตอนนั้นพี่เก็บของเล่น ตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่ แต่ไม่รู้ยัดไปลงไหน ของเล่นของ Happy Meal นะ นะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ของเล่น Happy Meal นะฮะ Hercules มาดูปีกันดิ หนึ่งเก้าเก้า อะไรสักอย่าง ปีพันเก้าร้อย ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็ผ่านมาปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็ เอ่อยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปีมาแล้วนะโอ้โหสุดยอด <laughs> นะฮะก็ สวยๆในแพ็คกันไป นะครับ นะโอเค ก็คงเก็บ เดี๋ยวดูก่อนก็คือถ้าเจออีกก็คงเก็บต่อละ ตอนแรกขอมาดูสภาพกันก่อนพี่ว่าในแพ็คก็สวยอยู่นะหน้าตาเนี่ย นะครับเดี๋ยวดูคุณเชนก่อนนะคงไปจัด จัดตัวต่อต่อไปอาจจะเอาคุณพ่อเขาก่อนเซอุสสามร้อยห้าสิบใช่ไหม นะดูก่อนถ้ายังเหลืออยู่ นะฮะแต่ในแพ็คนี่ดูดีมากนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในแพ็คต่อไปแล้วกัน <laughs> นะดูดีมากดูดีมากนะถึงผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว นะฮะ งานก็ โอเคอยู่นะหน้าตาก็หล่อเหลา คอยาวๆแต่มันก็ยาวนะในการ์ตูนมันก็ยาวอยู่แล้วนะเป็นสไตล์ นะครับ แพ็คนี้พี่ว่าน่าจะเป็นตัวเด็ดสุด ในเซตนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าชุดนี้เขาใส่บ่อยที่สุดนะ นะครับนะ ชุดนี้ตอนสู้กับไฮดราชุดนี้ก็แล้วแต่ภารกิจของเขาที่ไปสู้ แต่ชุดนี้น่าจะใส่จำภาพคุ้นคุ้นคือชุดนี้เยอะที่สุด นะครับแต่ตัวที่อยากได้ลองไปคือเจ้าฮาเดสนี่นะ จริงๆก็เป็นเขาเรียกเป็นน้าชายเขานะใช่ไหมเป็นลูกเป็นพี่น้องกับพ่อเขาก็น้าชายสิเออเป็นน้องชายของพ่อคือซีอุสนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แพ็คเดียวมีเจ็ดแบบอันนี้น่าจะเป็นแพ็คแพ็คพิเศษนะเนี่ยแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น box set เจ้าตัวไฮดรามันตัวใหญ่ นะฮะแต่ว่ารีวิวใน YouTube น้อยมากนะไม่ค่อยมีอาจจะเพราะมันยี่สิบกว่าปีมาแล้วไง โอเคครับหนึ่งคนหนึ่งไลค์นะฮะเท่านั้นแหละเป็นความฟินๆส่วนตัว นะครับหรือใครได้รู้จักมันก็ นะวางได้นิดๆนะครับมีงองอเนี่ยมันยาวอ่ะก็คงไม่ซีเรียสมากอ่ะเขาก็งอมาดีไม่พับ นะครับเท่านี้นะครับสำหรับการแกะเช็คพัสดุนะรอชมรีวิวนะสำหรับแบทแมนกับโจ๊กเกอร์ ครับโอเคครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.